วันนี้ควานรักก็มากับอีกสองควานนะคะ ก็คือควานแจ็คพ่อใหญ่ทองคำนะคะ
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่นะคะ
ตักกระโพดครับ
ทำงานแข็งขันมากเลยนะคะ
สู้ครับสู้ครับ
แล้วก็ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้เรามาตัดต้นข้าวโพดนะคะ ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ควานรักนะคะ เอาไปให้กับ ช้างนะคะหนึ่งควานรักนะคะ
บ่น่าเชื่อว่าอีบาสิมา3,000คนเนี่ยนะ
นั่งอยู่ในร่มนะคะ เดี๋ยวเราไปหาควานรักก่อนนะคะ ต้นข้าวโพดเยอะอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับควานรักนะคะ
สวัสดีครับผม วันนี้ เอามาตัดต้นข้าวโพดนะครับ พอดีพ่อนะครับ เป็นคนปลูกไว้นะครับผมพ่อของควานรักเองนะครับผม นี่ที่นั่งอยู่นี่เป็นบ้านเกิดของควานรักนะครับ เป็น บ้านโนนสำราญนะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ครับ อยู่ตรงนี้ก็พ่อปลูกแล้วก็หักฝักหมดแล้วนะครับผม หักฝักหมดแล้ว นานนานนะครับผมที่ควานรักไม่ได้ มานะครับ หลายเดือน เนื่องจาก ติดภารกิจนะครับ ทั้งช้างบ้างนะครับผมทั้ง หลายๆอย่างนะครับ ก็ไม่มีโอกาสได้มาหาครอบครัวนะครับผมสักทีนะครับผม วันนี้เป็นโอกาสดีครับ มา ได้ต้นข้าวโพดไปให้ลูกชายด้วยนะครับผมสีดอขุนเงิน นะครับ
นี่นะคะ ต้นข้าวโพดก็แห้งแล้วนะคะ เพราะว่า ควานรักไม่มาตัดสักทีนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปหาคุณพ่อผมครับ เดี๋ยวจะไปหาคุณพ่อนะครับผม ว่าจะเหมือนกันกับควานรักหรือเปล่านะครับผม ในวันนี้พ่อ มาดู การตัดนะครับผมข้าวโพดนะครับ วันนี้ นะครับ นี่นะครับ พ่อของควานรักเองนะครับผม นี่ ก็ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้มานะครับผม
ตัวนี้หันมันเหลืองอยู่นั่น
ก็
ตัวนี้ข้างเทิงเขียวอยู่
ไปเจอแม่นะครับผมอยู่ที่ตลาดแม่ไปขายของวันนั้นนะครับ จนแม่ถามนะครับ ว่าไม่เห็นมาสักทีนะครับผม ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ผมก็ ติดภารกิจนะครับ เกี่ยวกับช้างนะครับ เพราะว่าสีดอขุนเงินนะครับ พูดตรงๆนะครับสีดอขุนเงินเป็นช้างที่ไม่รับควานคนอื่นนะครับผม จะส่วนมากจะ ก็เลี้ยง เข้าได้แต่ผมนะครับผม ก็เลย ไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลามาหาครอบครัวนะครับ ก็ต่อไปก็จะ ได้มาเรื่อยๆนะครับผมมาเรื่อยๆมาเอาข้าวโพดด้วยแล้วก็ บางวันนะครับตอนเย็นๆโอกาสดีๆก็จะได้มานะครับผม มาอยู่ที่นี่นะครับพ่อก็บอกให้เอาช้างนะครับเอาช้างมาเลี้ยงอยู่ที่นี่นะครับ แต่ก็ไม่ได้มานะครับ
แจกมันย่างไปยังพุ่น
แต่ควานแจ็คมาบ่อยนะครับผมควานแจ็คนี่คือพ่อใหญ่ทองคำนี่ก็
<laughs> ย่างไวๆ
ฝากไว้กับควานรักบ้าง กับ ได้มาบ่อยนะครับ ก็รู้สึกคิดถึงนะครับคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ เป็นธรรมดานะครับผม ก็มาก็ อย่างที่เห็นนะครับ คุณพ่อก็ทำสวนนะครับ ทำสวนทำไร่ทำนานะครับผม ก็มี เดี๋ยวนี้มัน มีแต่ข้าวโพดดิพ่อ
พ่อก็บ่คงเดินนี่จ้ะ
ก็มีมะละกอนะครับผมมีมะละกอมีแต่ก่อนนี่ถ้า FC นะครับเคยเห็นผมถ่ายนะครับผม จะมีพวกมีบวบเนาะพอเนาะ
นั่นมันก็น้ำเดี๋ยวนี้มันมีน้ำ
มีบวบมีบวกแป้งมี หลายๆอย่างนะครับ
เดี๋ยวนี้มันน้ำมันทางใต้มันสม ก็ปลูกบ่ได้ทางหลัง
พื้นที่มันซุ่มดิ น้ำมันไหลบ่
แถวนั้นมันน้ำโหงแล้วฝนตกมากก็เต็มเลยนี่ทางพี่
อ๋อมันบ่มักน้ำดินี่จะไหนพอ
บ่บวบก็ถึงนี่ติ
แบบ คันน้ำท่วมก็ตายดิ
ถึงน้ำก็ ท่วมหลายก็ตาย
อ๋อครับ ครับ
ข้าวโพดนี่มักน้ำข้าวโพด
ข้าวโพดมักน้ำครับเพราะว่าฝนตกดุว่าหันครับพี่น้อง
ฝนตกให้งาม
ครับ นี่ก็สิได้กินหลายมืออยู่หรอกเนาะ
ข้าวโพดนี่มักน้ำ
คิดว่า นะบ่
ก็สิหลายมือตัวจักตัวสั่ง
สามครับ สามตัว
สามตัวก็สิหลายมืออยู่นี่ตัดมือนี่ก็สิไปเครื่องพุ่นหรอมั้ง
ครับหลายมือ ก็คิดว่าไอ้สิตัดจนหมดพุ่นละครับตัดจนหมดตัดออกให้หมดเพราะว่าพอดีพอเพิ่นสิได้เตรียมดินไหมครับ เตรียมดินเพื่อสิปลูก ผักปลูกหญ้าหลายๆอย่างแหละพี่น้องปลู
ปลูกพริกแน่ปลูกคือย่างน่ะ
กอีหยังดอกเนาะ ครับ
พริกมะเขือแน่ยังแน่ไป
ครับผม ก็เลย ต้องตัดออกฟ้าวตัดออกครับ พอดีพอเพิ่นว่าเพิ่น สิขายให้ผู้อื่นนี่ครับแต่ว่า ก็โทรไปหาคนหลักก่อน ว่า
ช่วงพายุเข้านั่นมันล่มได้ล่มเมื่อได้หลัก
ครับ
พายุเข้าว่าหัน
ครับ
ล่มบัดนี้มา จับขึ้นแล้วมาพ่นน้ำไอ้ เงามันขึ้น
ครับ
จังมันยืน ล่มไปหมดช่วง
พอดี ไอ้ ชื่อควาญรักนี่มีอยู่หลายชื่อครับ ชื่อพ่อชื่อแม่นี่ตั้งให้นี่ชื่อรักมาตั้งแต่กำเนิดพุ่นเด้เนาะพ่อเนาะ
แต่กำเนิดพุ่นนะ
ตั้งแต่กำเนิดครับ
ปกติก็ซื้อหลักนั่นนะบ่แม่นซื้อจุกดอกคน
ครับ
คือหัวจุกแต่น้อยเขาก็เลยเอิ้นติดปากไป
ครับ ผมแต่ก่อนผมของควาญรักนี่สิเป็นผมจุกเลยครับเป็นสามจุกอยู่นี่
เป็นสามจุก
นี่
ก็เลย
สองอยู่นี่หนึ่งครับ
เขาก็เลยเอิ้นตามฉายาจุกนะ
เขา ก็เลยเอิ้นชื่อจุกชื่อจุกครับผม
แต่ซื้อแท้ก็ซื้อหลัก
ครับ
ซื้อเกิด
ชื่อ แท้ๆก็ชื่อรักแต่ว่า
ซื้อแท้
ชื่อติดปากเขาเอิ้นแต่ชื่อจุกครับ
ซื้อเรียนซื้อหยัง
กับบาง FC บางท่านเพิ่นอาจสิบ่
บ
ฮู้นะครับ
่ฮู้คือว่านะ
ครับ อาจสิบ่ฮู้
แต่พ่อแม่ก็บ่เคยเอิ้นจุกจักเทื่อดอกก็เอิ้นหลักก็ซื้อหลักแต่ใดเนาะ
ครับ
มีแต่ผู้อื่นเขา
มีแต่ผู้อื่น
เอิ้นเขาเรียก
ครับ ก็จนอายุฮอด จบโรงเรียนป.6 หรือม.1 นี่ พ่อแม่ก็ได้ทำพิธี ตัดโกนแม่ครับโกนจุกออกตามประเพณีของ บ้านเฮาเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดจัดไอ้นี่แหละโกนจุก
ครับ
ประเภทนี้โกนจุกเอาผ้าเอาหยังมา
ครับ
เฮ็ดโกนจุกนี่นะแล้ว
โกนจุกโกนหยังออกไปคือที่เห็นนี่แหละพี่น้องวันนี้ก็ว่า
คือเกิดมาตั้งแต่น้อยก็คือ สามจุกมาเลย ตั้งแต่เกิดออกจากท้องมาเลยแล้วไปเห็นสามจุกมาแต่ผลเลย
ก็เลยจงเลย
ไปจงเลย
ครับ คือออก
ตลอดมาถึงใหญ่มาจน
ครับ
หูอันนี้แล้วจะคอยมาจัดงานโกนจุกโกนหยังไป
เพิ่นว่าให้จักปีก็จะโกนได้ คือแล้วแต่ความสะดวกเขา
แล้วแต่ความสะดวก
อ๋อครับ แล้วแต่ความสะดวกคนว่าพี่น้อง
พอลูกพวกปี
ครับ มื้อนี้ก็มาหลายท่านหลายคนครับมีทั้งขวนลอยครับขวนลอยกับขวนแจกครับมื้อนี้เฮาเอารถกระบะมา สองคันครับ ก็สิได้กินโดนเติบพุ่นละพี่น้อง กินโดนเติบ ก็ ถือว่า เหลือหลายครับช่วงนี้ น้ำกระท่วมพี่น้อง น้ำขึ้นมาจน
ใต้น้ำท่วมด้วยนะ
ครับน้ำขึ้นมายังบ่ทันฮอดพี่เนาะพ่อเนาะ
ยัง
น้ำมูลที่ว่าอยู่ซุ่มทาไส้นี่พี่น้อง อยู่ซุ่มทาไส้นี่สามารถไหลมาฮอดจนบ้านเกิดของคนรักเลยครับ
ฮอดพี่แล้วท่วมหมดมองนั่งนี่แหละดิ
ครับเพราะว่า
หันมาแห้งจะได้ท่วมมองนั่งเนี่ยอยู่เนี่ยท่วมเลย
ครับ เพราะว่ามูลของซุ่มทาไส้กับของทางบ้านคนรักนี่เป็นมูลเดียวกัน
มันห่างกันบ่ถึง2
ครับ
โลเนาะ
ก็เว้าถึงว่าสิมีเส้นนี้เนาะพอเนาะเส้นตัดจากบ้านเฮาไปบ้านตลาดเลยเนาะ
5 โลกว่า เป็นจาก
แต่ต้องข้ามน้ำมูลครับ
<coughs> ของตำบลสะแกขวมไปตำบลศรีนรงค์
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาอันนี้ทางแล้วเสร็จนี่เขาจะเห็นทางสะพานขวมมูลแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเขามาเดินประชุมเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ครับ
เขาจะเห็นแล้ว
ก็ถือว่าความเจริญสิเข้าแล้วเนาะ
ทาง คือตำบลสะแกกับตำบลศรีนรงค์รวมกัน
อ๋อครับ
ฟังพุ่นเป็นของศรีนรงค์ฟังนี่ของตำบลสะแกอำเภอสตึกฟังนั่นเนี่ย
คือว่าเขาสิตัดทาง ว่าง่ายๆว่าเขาสิตัดทางข้ามไปพุ่น
ด้วยความสะพานนะเขตสะพานใหม่
หมู่เฮาก็สิสะดวกสบายกว่าเก่าตัวบัดนี้
ไปนี่แล้วความไปนี่เลยวัน
ความไปหาปู่หายาหาพี่หาน้องอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ
คือแถวทะมวงตะเลือก็แถวบ้านตะกลางนะ
ครับ เพราะว่าจังซี่พี่น้อง
มันจะมีสายคือกัน
พ่อนี่ พ่อของคนหลังนี่ เป็นคนอยู่ติดบ้านทลาดพุ่นเด้ครับ เป็นคนอยู่บ้านเดียวกันกับสร้าง พังวัฒนากับสีดอกอแก้วครับเพราะว่าเพิ่นเป็น พี่น้องกัน เจ้าของสีดอกอแก้วนี่เป็นพี่สาวของพ่อครับ นี่สร้างตระกูลเฮาก็มีสองตัวนี่เนาะพ่อเนาะ
สองตัว
สร้าง มีสองตัวครับตระกูลมีแต่สร้างสีดอพี่น้อง มีของป้าตัวหนึ่ง เชือกหนึ่งครับผมแล้วก็ ของ ผมนี่แหละครับอีกเชือก นะครับ เดี๋ยวนี้ทีมงานก็ กำลังไอ้ ยกขึ้นครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็พักยกก่อนครับเพราะว่าแดดร้อนแดดร้อนแห้งครับ เดี๋ยวจะสิตัดอีกครับ
ความแดดมาสองมือนี่เอง
ครับ
นั่นก็ฝนตกตลอดเนาะ
ครับ
วันนี้ควานรักก็มากับอีกสองควานนะคะ ก็คือควานแจ็คพ่อใหญ่ทองคำนะคะ
สวัสดีครับพี่น้อง
นี่นะคะ
ตักกระโพดครับ
ทำงานแข็งขันมากเลยนะคะ
สู้ครับสู้ครับ
แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะคะ
แดกขึ้นก้อนบ่ค่อยตัดหูจะไหน
ท่านหนึ่งก็
แดกขึ้นก้อน
ควานลอยพังน้ำหวานนะคะ
สวัสดีครับ ทำงานตากแดดครับวันนี้ครับพี่น้อง
<laughs> เพื่อช้างของเรานะคะ เราเอามาสองคันนะคะปิกอัพสองคันเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ นี่นะคะ ของ รถควานรักก็เต็มแล้วนะคะ เหลือ
นครลอย
ควานลอย
เหยียบลอยมันขึ้นง่ายครับ
พังน้ำหวานนะคะ ยังไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวก็จะตัดแล้วก็ขนไปเรื่อยๆให้เต็มทั้งสองคันนะคะ
เสียบไหมบ่
กำลังปรึกษาหารือกันอยู่นะคะ ว่าจะเอาขึ้นยังไง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจทีมงานช้างของพวกเรานะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้สวัสดีค่ะ